I'm leaving without you, and I won't be coming back.
เราอยู่บ้านเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย แต่บางครั้งบ้านที่เราอยู่กลับกลายเป็นกับดัก ในโลกที่เทคโนโลยีล้อมรอบเราไว้ทุกด้าน เราหลงคิดว่าเราควบคุมมันได้ จนวันที่มันเริ่มควบคุมเรา ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงความสัมพันธ์ ความรู้สึก และความจริงในใจ Brick ไม่ใช่แค่หนังไซไฟ แต่มันคือภาพจำลองของมนุษย์ที่ถูกตัดขาดจากทุกอย่าง ยกเว้นกันและกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปราะบาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Movie with Kris นะครับ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งลึกลงไปในความเงียบ ที่ไม่ได้ฟังด้วยแค่หู แต่ฟังด้วยใจ
You want to get out of here? I mean, you're leaving me? That, that this is it?
Part หนึ่ง เมื่อบ้านกลายเป็นกับดัก ลองคิดดูถ้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาในบ้านที่คุณอยู่มาหลายปี แต่ทุกอย่างดูผิดแปลกไปหมด ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงรถ ไม่มีแม้แต่แสงจากข้างนอก คุณเดินไปที่ประตู พบว่ามันถูกปิดด้วยอิฐ คุณรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง ก็เจออิฐ ช่องแอร์ หรือช่องระบายอากาศในห้องน้ำ ก็อิฐอีก นี่คือจุดเริ่มต้นครับของ Brick ทิมและออลิเวีย ตื่นขึ้นมาในโลกที่เงียบเกินไป บ้านของพวกเขากลายเป็นห้องขังโดยที่ไม่มีใครบอกว่าทำไม ไม่มีเสียงประกาศจากรัฐบาล ไม่มีอีเมลแจ้งเตือน มีเพียงความเงียบกับอิฐสีดำที่เรียงกันอย่างแน่นหนาเกินกว่าจะเป็นอุบัติเหตุ Brick เปิดเรื่องมาด้วยภาพอันเงียบงันแต่ทรงพลัง มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยเลือด มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยการฆ่า เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการถูกกักขัง ไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่เป็นทางจิตใจด้วย
It's not going to let us out.
I needed you back then. There's no way you can wall off an entire building.
Part สอง อิฐสีดำที่สร้างจากด้านมืดของมนุษย์ ในหนัง Brick อิฐสีดำไม่ได้มีแค่รูปร่างทางกายภาพ แต่มันคือผลผลิตของสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาระหว่างมนุษย์ ทิมและออลิเวียมีอดีตร่วมกันที่เปราะบาง การสูญเสียลูก การเงียบใส่กัน เมื่อบาดแผลนั้นไม่ได้รับการเยียวยา มันกลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น วันหนึ่ง กำแพงนั้นกลายเป็นของจริง แน่น หนา และไม่มีทางออก Brick doesn't trap people, it traps their unspoken truths. อิฐแต่ละก้อนไม่ใช่แค่ผลจากระบบนาโนล่ม แต่มันคือความเสียใจที่ไม่เคยรับผิดชอบ ความกลัวที่ไม่เคยเอ่ยปาก ความขอโทษที่ไม่เคยถูกพูดถึง ในหนังไม่มีตัวละครตัวไหนที่ตกใจสุดขีดเมื่อเจอกำแพง เพราะบางอย่างลึกๆในใจ พวกเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันกำลังจะมา เพราะกำแพงนั้นเติบโตอยู่ในใจพวกเขามานาน เพียงแต่วันนี้มันจับต้องได้
Wall's just here to protect us.
Do you have reception? What is this material?
Part สาม คนที่อยู่ในที่แคบมักเผยธาตุแท้ เมื่อทั้งอาคารถูกตัดจากโลกภายนอก มนุษย์ที่ดูปกติเริ่มเผยธาตุแท้ ยูริแปรปรวนกับความกลัวเป็นศรัทธาบิดเบี้ยว เขาเชื่อว่ากำแพงคือการชำระบาปหรือข้างนอกมีการปนเปื้อนจริงๆ แอนทอนซ่อนตัวเองอยู่หลังหน้าจอ ก่อนที่เขาจะตาย อดีตของเขาเต็มไปด้วยการทรยศ แอนนาที่ดูเข้มแข็งกลับเป็นคนแรกที่ร้องไห้แบบควบคุมตัวเองไม่ได้ มนุษย์ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะถูกขัง แต่ถูกขังแล้วจึงเปลือยความจริงที่เคยซ่อนไว้ BRICK ใช้พื้นที่จำกัดบีบให้คนเปิดเผยด้านที่เปราะบาง และหนังไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือใครถูก เพราะทุกคนต่างก็มีด้านที่ไม่อยากให้ใครเห็น แต่ความเงียบและเวลาที่ขังทำให้ไม่มีอะไรซ่อนไว้ได้อีก
Code for what?
Get down!
Hello?
Is there a black wall around your place?
Part สี่ โลกของ BRICK คือโลกจริงในเวอร์ชั่นช้าและเงียบ โลกของ BRICK ไม่ได้เป็นอนาคตที่เกินจริง แต่มันคือโลกปัจจุบันที่เร่งอารมณ์จริงให้ชัดขึ้น ระบบนาโนของบริษัทแอปซิลอนคือภาพแทนของเทคโนโลยีที่เราพึ่งโดยไม่ตั้งคำถาม เมื่อมันผิดพลาด มนุษย์ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากเงียบ เราสร้างระบบให้ฉลาดกว่าเรา แต่ลืมสร้างตัวเองให้เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน ทิมพูดน้อย โอลิเวียเริ่มพูดเร็ว บางคนพูดคนเดียว บางคนไม่พูดเลย แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในโลกที่ระบบไม่ได้ให้คำอธิบาย หนังไม่ได้สนใจอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ มันสนใจอาการของคนที่ถูกระบบทิ้ง
Wall is a code.
Yeah, man.
Maybe it's like some kind of twisted escape.
Part ห้า ตัวละครที่กลัวความจริงมากกว่าความตาย ทิมกลัวการสูญเสียแต่ลึกลงไปเขากลัวเป็นต้นเหตุ โอลิเวียกลัวการถูกทอดทิ้งแต่แท้จริงเธอกลัวความว่างเปล่า และเมื่อความเงียบกลายเป็นกำแพงจริงๆ ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเผชิญหน้ากับคนที่อยู่ตรงหน้าและเงาสะท้อนของตัวเอง ในหลายฉากทิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายิ้ม พูดติดตลก พยายามหาทางออก แต่ทุกครั้งที่กล้องจับอลิเวีย เธอจะมองเขาด้วยสายตาที่บอกว่าฉันไม่เชื่อว่าคุณโอเคจริงๆ คนที่กลัวความตายไม่ใช่คนที่ตื่นตกใจ แต่คือคนที่นิ่งเงียบและพยายามควบคุมทุกอย่าง BRICK แสดงให้เห็นว่าการไม่ได้พูดสิ่งสำคัญที่สุดกับคนที่เรารักมันอันตรายยิ่งกว่าความตาย เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ยังหายใจอยู่ตายไปแบบเงียบๆ
What if the wall
We must get through here.
Part หก การวิเคราะห์เชิงจิตวิทยา BRICK ไม่ใช่แค่หนังที่มีสัญลักษณ์ มันคือการจำลองกลไกทางจิตใจที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคน เราปกป้องตัวเองด้วย dissociation การแยกตัวจากความรู้สึก เราอยู่รอดแต่ไม่เคยมีชีวิตอยู่จริง และเมื่อหลีกเลี่ยงนานพอ เราจะวนอยู่ใน trauma loop กำแพงใน BRICK คือผลลัพธ์ของจิตใต้สำนึกที่พยายามเลี่ยงความเจ็บ แต่สุดท้ายมันกลับขังทุกอย่างไว้รวมกัน ทั้งความเจ็บและความรัก หนังไม่ได้ใช้คำว่า โรค หรือความผิดปกติ แต่มันแสดงอาการของมนุษย์ในยุคที่เงียบจนลืมไปว่าเจ็บอยู่
We're all going to die in here, aren't we?
Connect to the subway system?
Part เจ็ด ข้อดีและข้อเสียแบบตรงไปตรงมาของหนังเรื่อง BRICK ข้อดีของ BRICK คือมันกล้าหยุดนิ่ง มันไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ประจบ และมันใช้ความอึดอัดเป็นมีดคมๆกรีดจิตใจคนดู การแสดงของนักแสดงทุกคนแสดงธรรมดาแบบบาดลึก ข้อเสียคือบางช่วงเนิบ บางจุดอาจดูขาดพลังสำหรับคนที่ชอบ pace เร็ว แต่นั่นอาจไม่ใช่จุดด้อย เพราะ BRICK ไม่ใช่หนังที่เร่งให้คุณวิ่ง แต่มันหยุดคุณไว้ แล้วบังคับให้คุณนั่งเงียบๆ ถามตัวเองว่า คุณเคยปล่อยให้กำแพงในใจคุณสูงขึ้น โดยไม่รู้ตัวไหม
Us?
There's another room.
You have no idea what's going on here, do you?
Part แปด คำถามสุดท้ายที่คุณต้องตอบเอง ถ้าคุณถูกขังอยู่ในห้องเดียวกับคนที่คุณรัก และไม่มีใครออกไปได้ จนกว่าจะพูดในสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุด คุณจะกล้าไหม BRICK ไม่ใช่หนังที่จบในฉากสุดท้าย แต่มันเริ่มทำงานหลังจากเครดิตขึ้น มันถามเราแบบตรงไปตรงมาว่า คุณกำลังสร้างอิฐก้อนแรกในใจหรือเปล่า แต่ถ้ากำแพงนั้นกลายเป็นของจริงในวันพรุ่งนี้ คุณพร้อมจะพังลงไหม บางทีการอยู่เงียบๆกับความเจ็บที่เราไม่เคยพูดออกมา น่ากลัวกว่าความตายซะอีก
We just need to try everything like.
Maybe there's a reason we're all here.
Outro บางครั้งกำแพงไม่ได้สร้างจากอิฐ แต่มันสร้างจากคำที่เราไม่เคยพูด จากความกลัวที่เรากลืนไว้จนลึกเกินกว่าจะขุดออกมา ถ้าคุณยังเงียบ อิฐก้อนแรกอาจจะถูกวางลงแล้ว โดยที่คุณไม่รู้ตัว ขอบคุณที่อยู่กับเรานะครับ ถ้าคุณรู้สึกบางอย่างที่พูดออกมาไม่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ BRICK พยายามให้คุณเผชิญหน้า ขอบคุณที่รับฟัง Movie with Kris นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้สรุปแล้ววิเคราะห์ได้เลยครับ เราไม่ได้อยากให้คุณเข้าใจหนังเรื่องนี้ทั้งหมด เราแค่อยากให้คุณหันกลับไปมองกำแพงในชีวิตจริงของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังอยากฟังเรื่องบางอย่าง แม้แต่ความเงียบ ขอบคุณครับ